สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามความฝันพ่อรีแบบด่วนๆ นะครับ เพิ่นฝันเห็นนักมวยดังนะครับ กับผู้นี้เพิ่นว่าน่าจะมีโชคนะครับ ลองไปฟังความฝันพ่อรี เพิ่นว่าฝันดีคัก น่าจะมีโชค ไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับพ่อรีครับ
สวัสดีครับ พ้อกันยามยากอีกแล้ว
พ้อกันยามยากคือเก่าเนาะพ่อรีเนาะ ช่วงนี้เพิ่นก็กำลังตัดผมลูกค้าอยู่นะครับ
ลูกค้าก็ VIP เด้ หลีกเลี่ยงกันก็บ่ได้ บอกไว้รับกันไกลกวนก็บ่ได้
ก็สิถ้าพ่อรีอั่นตัดผมแล้วก็คือสิบ่ได้ลงให้พี่ให้น้องทันเวลาเนาะ
นี่ครับ
ก็เลยว่าเอาแบบด่วนๆ นี่ล่ะ
โอ้ ฝันดีเลย จักสิแม่นเลขใหญ่หรือเลขอันลาว แต่ฝันใกล้เลขลาวนี่ แต่เก่าแม่นเลขลาวอยู่เด้
ภาคหลังเนาะ
แม่นแม่น
พ่อรีหลายเทื่อเลย พ่อรีฝันใกล้ลาวออกลาว
แม่น
จังได้หลวงเจิมก็ออก ก็ไปออก
ฝันมาได้หลวงเจิม มาเจิมบ้านให้ก็มาออกไอ้เนี่ย
ลาวก่อนเด้ ทีแรกมันออกลาวก่อน
เออ
ออกลาวไอ้ 28 บ่
28
ครับ 10 บ่หรือหยังวะนี่แหละ รู้สึกว่าจะออกอยู่ในวนนี่แหละ 94 ออกเลขบ้านก่อนเท่าแรกอะ
เออ
แม่นบ่ 14 หรือ 94 วะ
แล้วก็มาออกไอ้หยังก่อน
10 นี่
วันเกิดเพิ่นติ
เออ ก็วนอยู่แต่เพิ่นนะ แต่เพิ่นล่ะ
แต่ฝันว่าแม่นก็แม่นอีหลีอยู่เด้ล่ะ แต่ว่างวดนี้ฝันดีเติบอยู่เด้ ฝันที่ว่าเจ้าของเบิ่งมวยหลายก็บ่แม่นเด้ เป็นคนมักมวย มักเบิ่งมวยอยู่ ฝันเห็นบักกันรถถังแหม รถถังจิตรเมืองนนท์นี่แหม
เออ
ฝันว่าเจ้าของสิไปออกกำลังกายอยู่สวนสุขภาพคือกัน ไปเห็นบักรถถังกับเมีย แล้วบัดนี้ บัดเห็นมันเห็นอันลูกสาวใหญ่เป็นสาวส่ำน้อยนี่ล่ะ บัดนี้เขาว่าสิเรียน บัดนี้ลูกสาวบัดเหลียวเห็นอันพ่อใหญ่ลี อ้าว ตาลีก็มาวิ่งมาบัดนี้ เอ้า คือฮู้จักกูเนาะบัดนี้วะ เดี๋ยวไปเล่นกับตาลีก่อน จะถ้าวิ่งเดี๋ยวจะวิ่งกับตาลีวะ เอา เบิ่งหัวมันสวยเติบอยู่ตัว มันนั่นว่าลูกสาวรถถังนี่ละ มันคือจั่งหน้าอันลูกหลานไทบ้านเจ้าของนี่ คือจั่งอันลูกบักเป่าแหม ลูกเป่าอันหน้าโรงเรียน ว่าได้ นั่นบักรถถังเอิ้นใส่คือกัน ตาลี ตาลี ลูกสาวว่าจะเล่นด้วย ฝากเล่นด้วยหน่อย เลยว่า เล่นก็เล่นตัว ก็เลยว่า มันสิไปเรียน ลูกสาวว่าสิไปเรียนนำ มาได้ลูกสาวไอ้บักรถถังเลยว่า เอาฝากกล่องไอ้นี่หน่อย อันลูกสาวมันมักเล่นมันนี่ว่า กล่องอันซื้อให้มันเป็นกล่องทอง คันแม่นได้เล่นกล่องนี้มันอยู่ดีๆ ว่านี่ว่า รถถังว่า
กล่องทองอีหลีนี่หรือทองเหลือง
กล่องทองอีหลีนี่แหละ
ทองแท้นี่เนาะ
แม่นซื้อกล่องอันทองให้ลูกสาวว่าเบิ่งทรง เฮ้ย ให้มัน ในฝันว่าเป็นสาวส่ำน้อย ตื่นฝันมา เอ้า บักรถถังมันบ่มีลูกสาวนะ บ่แม่นลูกบักเป่าบ่ หน้าคือลูกบักเป่าในบ้านนี่ มันเลยมาเสิร์ชเบิ่งในโทรศัพท์ รถถังจิตรเมืองนนท์มีลูกสาวอีหลี ห่วย เบิ่งหน้าลูกสาว ตาย มันมาคือในฝันคักแท้เนาะบัดนี้เด้
อันนี้บ่แม่นคนเกิดใหม่แม่นบ่ เมียเก่าบ่
กับอันภรรยาเก่า
โอ้
บ่ฮู้ว่ารถถังมีเมียมาก่อนแล้วเด้
ก็เลยไปเบิ่งประวัติเพิ่น
กะอันซุมเมียป๋าสิเป็นที่ล่ะ อีเมียป๋าเลี้ยงแต่ลูก
เออ
มันกระทบพื้นบ่เนาะ
วันนี้วางได้บ่เนี่ย คือว่านี่เป็นเลขหรือเป็นหยังบ่เนี่ย ตัวใด
คิดว่ามันสิเป็นเลขอยู่กับรถถังจิตรเมืองนนท์ อาจสิแม่นเลขอัน ไอ้เนี่ยของรถถังนี่
เออ
มันอายุเท่าใด เกิด พ.ศ. ใดนี่นะ บัดนี้เสิร์ชเบิ่งแล้ว เสิร์ชเบิ่งมันเลขตัวใด ของตุ้ยได้เขียนไว้บ่ คุณตุ้ย กะนั่นล่ะ มันตัวใด เขาจำบ่ได้ จำเมียบ่ได้ ได้บอกไง 2540 เขาว่า เกิดวันที่ 23 คิดว่าสิแม่นเลขลาวเด้เดี๋ยวนี้
เออ
เป็นจะคือบ่เลขลาว
ตัวใดก็ผลิต รถถังอะไรก็
รถถังจิตรเมืองนนท์
อายุเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่เหรอ
28 ปี
อายุ 28 เกิดวันที่ 23 พ.ศ. เกิด 2540
เออ แต่ว่าข้อยเห็นต่างนิดนึงเด้อ ไอ้แม่นข้อยตี 42 เด้อ
เอา
กองสี่ ทอง ทอง ถ้าเขาก็ 42 มาแล้วทอง
มันเกี่ยวกับเด็กน้อยกับบักรถถัง เกี่ยวกองอยู่ติ
เอาของทองเนาะ ของมันสำคัญเนาะ ไอ้มันเป็นของเหรียญธรรมดา เขาก็บ่ว่าดอก อันนี้มันกองทองเนาะ
กองทองนี่ล่ะว่า เออ เอาให้ลูกสาว
เอาให้ ทองกับสี่แล้วนะ
ยื่นให้พ่อใหญ่ลีก่อนเด้ พ่อใหญ่ลีจับมาเบิ่ง มีหยังคือจังสิมัก
อ่ะ เดี๋ยวเขียนตัวเลขให้เด้อนะครับ เอานะครับ พอลี่ก็ว่ามักเกี่ยวกับรถถังนี่แหละนะครับ
ครับ
เพิ่นว่าเด้ ก็คือ นักมวยรถถังจิตรเมืองนนท์เนาะ อายุ 28 ปี เกิด พ.ศ. 2540 เกิดวันที่ 23 เด้อนะครับ พอลี่มัก 40 คือเลข พ.ศ. เกิดนะครับ ส่วนหมอรวยว่า เอากล่องทองคำให้ลูกสาวเล่นนะครับ ตามทำนายฝันเขาก็บอกว่ากล่อง เออ แม่น ทองนี่ 42 นะครับ ส่วนกล่องของหมอรวยก็ตี 4 อยู่แล้วเนาะ ระวังได้กับเข้ากันอยู่ละ 42 นี่แหละนะครับ เป็นตัวกันของหมอรวยตีเด้อนะครับ เอา
เก็บเสียง
เบิ่งคือเก่าพี่น้อง ระวังพอลี่กับหมอรวยพอลี่ตีแม่นนะครับ หรืออาจจะเป็นรัฐบาลไทยได้ของมันเนี่ย
สงสัยอยู่เลย
ถ้าได้เขียน 16 โลดนึง ถ้าเขียน 16 ดีกว่าพอลี่ เกี่ยวกับกล่องทองมันน่าสนใจเด้อ
ไม่น่า
เอาเนาะ ก็ตามนี้ได้อนะครับ หมอรวยเอาแก้ใหม่ว่าเป็นกัน 16 นำแน่นะครับ กับรัฐบาลไทยนำนะครับ เพราะว่ามันเกี่ยวกับทองนำนะ หมอเลยว่า เออ กับดารานี่น่าสนใจอยู่ เป็นหยัง
เป็นดารา เป็นนักมวย
เออ นักมวยเนาะ
นักมวยดังซ้ำเด้
เป็นหยังบัดนี้ เอากองทองให้ลูกนะครับ ก็เลยตี 42 แต่ว่าพ่อรีมัก 40 นะครับ ก็เลยว่า เอากับหมอรวยกับพ่อรีแข่งกันไหม พ่อรีว่า 40 หมอรวยว่า 42 นะครับ จะออกของผู้ใด ก็ลองเบิ่งเด้อนะครับ สำหรับความฝันพ่อรีนะครับ
เป็นนักมวยที่ทำรายได้ได้หลายซ้ำเด้
น่าสนใจเนาะ ถือว่าฝัน แปลกฝันดีอยู่ อ๋อ พ่อรีใส่กรรไกรแบบโบราณนี่เด้
คันเฮ็ดกรรไกรนะมันเสียงดัง มันสิรบกวน โอ้ มันมีหลายรูปแบบ
คือจังหวะว่าอันนี้ก็เลยใส่ตัวนี้ไปก่อน
ตัดจังไดก็ได้ส่งกันเมียลังพาเขาคือเก่าน่ะ
บ่ได้เน้นเลย
เนี่ยเมียลังพาเขาแท้ๆ เออ บ่ได้กินข้าวนำบ่ยอมพุ่นเลย
นะครับ เอาสำหรับความฝันพ่อรีเด้อนะครับ ในวันนี้ก็ฝันเห็นรถถังจิตรเมืองนนท์เนาะ
ครับ
ไปกับลูกกับเมียนะครับ
บ่แม่นว่าเป็นบ้าเบิ่งมวยหลายเด้ ผู้อื่นก็เบิ่งคือกัน แต่ว่าฝันเห็นรถถังจิตรเมืองนนท์
ครับ ในความฝันนี่ก็เอาลูกสาวไปเล่น แต่ว่าลูกสาวนี่ประมาณจักปีพ่อรีลูกสาว
สาวส่ำน้อยแหม
สาวส่ำน้อยเนาะ
ส่ำรุ่นเขาอีปู่นี่ 10 กว่าปีนี่แหละ
10 กว่าปีเนาะ ในฝันนี่ไปเอากล้องให้ลูกเล่นเอาเด้
กล้องให้ลูกเล่น
ไปกองทอง
ตานี่ ตานี่เอาอันกล้องอันนี้ไปให้มันเล่น มันจังสิเล่นอยู่ดี
เออ
เลยว่ามันวันสิไปแล่นนำ มันบ่ไปแล่นนำพ่อมัน มันไปวิ่งกับตาลีมันมา
กล้องก็เป็นกองทอง นะครับ
ว่าเจ้าของไปเล่นนั่นสวนสุขภาพ สิไปแล่นอยู่สวนสุขภาพคือกัน ไปเห็นบักรถถังกับเมียกับลูกสาว
ครับผม ก็ลองเบิ่งเด้อนะครับ สำหรับผู้ใดมักความฝันพ่อรีเนาะ ก็ถือว่าฝันแปลกฝันดีคือกันเด้อนะครับ
แปลก ฝันเห็นนั่นคนมีชื่อเสียง ฝันเห็นนั่นคนที่ทำรายได้เงินสูงสุดในนักมวยอยู่เด้
ครับ แม่นนะครับ
อยู่
เอาฝันดีพี่น้องก็สรุปเนาะ ตามที่พ่อรีว่าหั่นนะครับ ฝันเห็นรถถังจิตรเมืองนนท์กับลูกกับเมียเนาะ ไปแล่นออกกำลังกายนะครับ สวนสุขภาพ ในฝันก็เห็นพ่อรีคือกันนะครับ ก็เลยว่าจะไปแล่นเนาะ ลูกสาวเลยไปนำเลย พ่อรีเบิ่งให้เนาะ
ครับ
ลูกสาวก็ พ่อเลยเอากองทองให้ว่าให้เล่น กองทองต้องอยู่ดีซั่นนะครับ จริงแล้วลูกสาวก็เป็นสาวส่ำน้อยเด้อ 12 13 14 แล้วประมาณนี้เนาะ
แม่นครับ แม่น
ก็เลยพ่อรีว่ามัก คือว่าอยู่เกี่ยวกับรถถังนี่แหละ คือเป็นอายุวันที่ 20 อายุ 28 ปี พ.ศ. 2540 เกิดวันที่ 23 นะครับ พ่อรีมัก 40 เนาะ ส่วนหมอรวยว่าตีกองทอง 42 เอาลองเบิ่งพี่น้อง มันจะเข้าตัวใด สำหรับความฝันพ่อรีเพิ่นว่า ฝันแบบนี้ก็คิดว่าอาจจะเป็นรัฐบาลไทยหรือเป็นลาวมื้อแลงก็ได้
ครับ
พี่น้องมักตัวใดก็เลือกเอาก่อนเนาะ ก่อนสิเฮ็ดแนวใดก็ไปเที่ยวลาวก่อนมื้อแลงนะครับ ไปโชคให้มันในความฝันพ่อรีเด้อนะครับ ขอบคุณหลายๆ พ่อรี สวัสดีครับ